ลุงถามคันตรงไหน หนูบอกคันตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พลอยนะ EP 25 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดาว 38 ปีแล้วมีแฟน และก็มีหนุ่มน้อยคอยมาจีบวิดีโอคอลหากันตลอด แฟนก็นั่งข้างๆนั่นแหละหนุ่มก็แซวรอพี่เลิกกับแฟนก่อนค่อยมาหาผมพี่ดาวน่ารัก อะผมอยากได้ ดาวกับแฟนได้ยินก็หัวเราะกันลั่นเลย และหนูกับแฟนก็สวีทกันให้หนุ่มน้อยดู หนุ่มน้อยมันก็ทำหน้าหึงหวง บอกดูไปก็คันไป หนูก็หัวเราะ แต่พอได้ยินคำว่าคัน ก็เลยนึกถึงเรื่องสมัยเด็กได้ เลยเล่าให้ฟัง ดาวนะ สมัยก่อนตอนที่ยังไม่รู้อะไร เราก็เล่นซนไปทั่ว และก็เริ่มคันทั้งตัว วิ่งไปหาลุง บอกลุงหนูคัน ลุงก็บอกไปเล่นที่ไหนมา โดนหมามุ้ยมาแน่ๆ ลุงก็พาหนูไปในบ้านของลุง ลุงก็เอายาแก้แพ้มาให้หนูกิน และก็ผงขมิ้นผสมน้ำทาให้หนู มันก็รู้สึกเย็นๆ อาการคันก็เบาลง หนูก็เกาไปทั่ว พอยาออกฤทธิ์ก็เริ่มง่วง ลุงก็พาหนูไปนอนที่เตียง ลุงก็ถาม หายคันยัง หนูบอกดีขึ้น และลุงก็ลงมาจับหนู เอามือมาเกาๆ ลุงบอก ตรงนี้ทำไมมันบวมเป่งแดงๆ กว่าของคนอื่น ลุงก็ใช้นิ้วของลุง เกาๆเขี่ยๆ ตรงนั้นค่ะ ลุงถามเวลา โดนนิ้วเขี่ยคันไหมดาว หนูที่ไม่รู้อะไรก็บอกคันค่ะ ลุงก็บอกต้องทายาเพิ่มนะตรงนี้ มันดูบวม แดงแจ๊ะๆเลยดาว ลุงไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย ลุงก็ใช้นิ้วเข้ามาทายาให้ค่ะ หนูก็รู้สึกมันคันๆ ก็ร้องอุ๊ยออกมา ลุงถามคันเหรอดาว หนูพยักหน้า ลุงบอกงั้น ลุงทายาต่อนะ ง่วงก็นอนเถอะ ให้ลุงเกาให้ด้วยไหมดาว หนูก็รู้สึกคันที่ลุงเกาให้ แต่ก็รู้สึกดีไปด้วยค่ะ และก็รู้สึกหนูชอบมากด้วยตอนนั้น ลุงก็ยิ้มให้ และหนูก็รู้สึกว่าลุงกำลังเอานิ้วออกไปจากจุดที่กำลังคัน ร่างกายหนูมันก็เป็นไปเอง เอามือมากำแขนลุงไว้ ไม่ให้ลุงเอาออกไป ไม่ให้ลุงหยุดทำ ลุงก็ยิ้มบอกไม่หายคันเหรอ หนูส่ายหน้าบอกไม่หาย เพราะมันคันมากกว่าเดิม ลุงก็บอกงั้นต้องตำยาเพิ่มแล้ว แล้วลุงเขาก็เข้ามาหาหนู หนูก็ถามลุงกำลังจะทำอะไรหนู ลุงบอกตำยาให้หนูไง และลุงก็เริ่มตำยากับหนูค่ะ ลุงก็ถามเป็นระยะระยะยังคันอยู่ไหมดาว ตอนนั้นหนูที่ยังไม่หายคันก็ส่ายหน้ากลับไป ลุงเขาก็ตำยาต่อไปสักพักเลยค่ะ จนหนูรู้สึกปวดฉี่ทนไม่ไหว ก็บอกลุงหนูปวดฉี่จะราดแล้ว ลุงบอกแป๊บหนึ่งนะ ใกล้เสร็จแล้ว หนูก็อั้นไว้ ลุงก็ตำแรงขึ้นกว่าเดิม และเหมือนหนูเองก็เริ่มทนไม่ไหว เหมือนกันค่ะตอนนั้น รู้สึกเหมือนฉี่จะราดออกมา แต่ก็ไม่มีฉี่ตามออกมานะ และลุงก็ตำยาต่อไปเรื่อยๆ ไม่นาน ลุงก็บอกเสร็จแล้ว และเอาผ้ามาเช็ดให้หนู ลุงก็ถามหายคันยัง หนูพยักหน้า ก็บอกหายคันแล้ว ลุงก็เอาผงขมิ้นใส่ถุงมาให้หนูบอก เอาผสมน้ำแล้วทา ตามแขนตามขาถ้ามันกลับมาคันอีก หนูก็รับไป แต่หลังจากนั้นตรงนั้นมันก็เริ่มคันอีก หนูก็เกาเอง แต่เกาเท่าไหร่ก็เหมือนไม่สุด ไม่เหมือนที่ทำกับลุงค่ะ เลยกลับไปหาลุง บอกตรงที่บวมๆ แดงๆ มันยังคันไม่หายค่ะลุง และมันยังมีน้ำเยิ้มๆ ออกมาด้วยตอนหนูเกา ลุงก็ยิ้มบอกมันเยิ้มออกมาเยอะไหม หนูก็เปิดให้ลุงดู ลุงก็มาจับดู บอกต้องใส่ยาเพิ่ม ปะ เดี๋ยวลุงพาไปตำยา และก็พาหนูเข้าไปในบ้าน ลุงก็เริ่มตำยากับหนู และก็ยังสอนหนูให้ตำเองด้วย พอหนูตำเป็นแล้ว หนูก็ตามไปบ้านลุงตลอด เพราะอยากมาก ลุงเขาก็สอนหนูหลายอย่างเลย กว่าหนูจะมารู้ตัวก็หลายปีแล้ว ยาที่ลุงทาให้ก็คือขมิ้นธรรมดาผสมน้ำ ส่วนเรื่องโดนหลอกไปตำนั้น เจ็บใจสุดๆ ไม่เกี่ยวกับการทำยาเลย กว่าหนูจะรู้ตัวอีกว่าโดนลุงหลอกมาตลอด ก็หลายปีเหมือนกันที่โดนลุงหลอกใช้ อี แต่ในขณะที่เล่าเรื่องไปด้วยหนุ่มมันก็บอกไหนพี่โชว์ลีลาการตำยาแก้คันให้ดูหน่อย หนูบอกไม่เอาหรอก แต่แฟนหนูนี่แหละ ก็บอกให้หนูทำให้หนุ่มมันดูหน่อย ก็ตามนั้นแหละค่ะ ตอนหนูเล่าไปก็ตำยาโชว์ไปด้วยซะเลย ให้มันรู้ไปว่าเราฝึกการตำมานานแล้ว อีจบ ก็จบลงไปแล้ว หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปของพลอย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี